สวัสดีค่ะ krukwan จากช่อง Biology by krukwan นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกตอนโครงสร้างและหน้าที่ของไขสันหลังค่ะ ไขสันหลัง spinal cord นะคะ จะอยู่ภายในกระดูกสันหลังบริเวณคอข้อแรก ถึงกระดูกสันหลังบริเวณเอวข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นส่วนสีเหลืองตรงนี้ค่ะ ที่อยู่ต่อจากสมองนะคะ แล้วก็จะมีเส้นประสาทที่เป็นสีชมพูเนี่ยนะคะ แยกออกมาจากไขสันหลังค่ะ ก็จะเรียกว่าเส้นประสาทไขสันหลัง spinal nerve นะคะ จะมีที่คออยู่ 8 คู่นะคะ อก 12 คู่ เอว 5 คู่ กระเบนเหน็บ 5 คู่ แล้วก็ที่ก้นกบ 1 คู่ค่ะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น 31 คู่นะคะ ตรงปลายของไขสันหลังค่ะ ก็จะเรียวเล็กนะคะ แล้วก็จะมีเพียงแค่ส่วนของเส้นประสาทเท่านั้นนะคะ ตรงปลายบริเวณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหมอจะเจาะน้ำเลี้ยงไขสันหลัง หรือว่าเวลาที่จะฉีดยานะคะ ก็จะต้องฉีดที่ต่ำกว่ากระดูกสันหลังบริเวณเอวข้อที่ 2 ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่โดนตัวเซลล์ประสาทตรงนี้นะคะ ทั้งไขสันหลังและเส้นประสาทไขสันหลังนะคะ จะทำหน้าที่ประมวลผลการตอบสนองค่ะ อย่างเช่นการเกิดรีเฟล็กซ์การถ่ายทอดกระแสประสาทนะคะ และเส้นประสาทไขสันหลังทั้ง 31 คู่ค่ะ จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากกล้ามเนื้อบริเวณแขนขาลำตัวนะคะ ส่งเข้าไปในไขสันหลัง แล้วก็จะนำคำสั่งออกจากไขสันหลังมายังกล้ามเนื้อบริเวณแขนขาแล้วก็ลำตัวค่ะ สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งรับความรู้สึกแล้วก็สั่งการแบบนี้ ดังนั้นเส้นประสาทไขสันหลังทั้ง 31 คู่ ก็จะจัดเป็นเส้นประสาทผสมนะคะ เรามาดูโครงสร้างของไขสันหลังกันค่ะสำหรับเนื้อข้างนอกนะคะ จะเป็นเนื้อสีขาวค่ะ เราก็จะเรียกว่า white matter นะคะ ซึ่งตรงบริเวณนี้ค่ะจะมีเส้นใยประสาทที่มีเยื่อไมอีลินหุ้มอยู่นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของเนื้อด้านในนะคะที่เป็นรูปตัว H ตรงนี้นะคะ หรือว่าเหมือนปีกผีเสื้อเลยใช่ไหมคะ ตรงเนื้อด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อสีเทาค่ะ เราจะเรียกว่า gray matter นะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าปีกผีเสื้อทั้ง 4 ปีกนะคะ มันก็จะมีปีกบน 2 ปีกนะคะ ตรงส่วนของปีกบนนี้เราจะเรียกว่า dorsal horn ค่ะ แล้วก็ปีกล่างอีก 2 ปีกนะคะ เราก็จะเรียกว่า ventral horn ค่ะ ตรงกลางนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีช่องตรงกลางอยู่ตรงนี้ ช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเรียกว่า central canal ค่ะ Central Canal นะคะ จะเป็นช่องที่มีน้ำเลี้ยงสมองแล้วก็ไขสันหลังอยู่ในช่องนี้ค่ะ และเมื่อเราดูเส้นประสาทไขสันหลังนะคะ มันจะมีส่วนที่แยกออกจากไขสันหลังที่ติดกับ dorsal horn นะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ เราก็จะเรียกว่ารากบนนะคะ dorsal root ตรง dorsal root ก็จะมีติดกับปมประสาทนะคะ ก็จะเรียกว่าปมประสาทรากบนค่ะ dorsal root ganglion นะคะ ส่วนที่แยกออกมาจากไขสันหลังด้านล่างนะคะ ที่ติดกับ ventral horn ค่ะ เราก็จะเรียกว่ารากล่างนะคะ ventral root แบบนี้นะคะ เมื่อเราดูเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะพบว่าที่ปมประสาทรากบนเนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวเซลล์ประสาทรับความรู้สึกอยู่นะคะ ซึ่งก็จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากหน่วยรับความรู้สึกค่ะ แล้วก็ส่งกระแสประสาทไปยังแอ็กซอนที่อยู่ในรากบนนะคะ แล้วก็เข้าไปข้างในไขสันหลังค่ะ ข้างในไขสันหลังก็อาจจะมีเซลล์ประสาทประสานงานนะคะ ที่จะส่งกระแสประสาทไปที่สมองนะคะ หรืออาจจะมีเซลล์ประสาทประสานงานที่ส่งกระแสประสาทไปยังเซลล์ประสาทสั่งการนะคะ แล้วก็เซลล์ประสาทสั่งการตัวนี้ค่ะ ก็จะมีแอ็กซอนที่ เข้ามาในรากล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็นำคำสั่งออกไปยังหน่วยปฏิบัติงานค่ะ วันนี้เราก็เรียนเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของไขสันหลังจบแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยหรือมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ krukwan จากช่อง Biology by krukwan สวัสดีค่ะ